มึงเฉลยกันครับ พี่ พี่น้องผม พี่พี่ครับพี่ พี่ครับ อืมเฉลยของเจ้าขนุนครับจัดให้อีกหนึ่งแต้มวันนี้ ฟังอยู่ไกลว่าเป็นเป็นเสียงไงอยู่ครับพี่น้องผมเอ้าเอ้า บอกไก่ว่ามีอาการแล้วครับพี่น้องผม บอกไก่เห็นอาการแล้ว เดี๋ยวไปตาติดตามรับชมมันครับเดี๋ยวออกไปลุ้นกันครับ เป็นไงครับ อ่ะไปแล้วครับ โดนแล้วพี่น้องผม ไปลุ้นกันครับบาทนี่ไปเบิ่งเฉลยกันครับ ครับพี่น้องเป็นตกคุณครับ เบิ่งเฉลยกันครับ พี่ พี่น้องผมเอ้าพี่พี่ครับพี่ พี่ครับ อืมเฉลยของเจ้าขนุนครับจัดให้อีกหนึ่งแต้มวันนี้ ฟังอยู่ไกลว่าเป็นเป็นเสียงไงอยู่ครับพี่น้องผมเอ้าเอ้า เอ้า ถือใส่เบิ้งกำขาเบิ้ง อ่าเขานิ้วอีกคือเหมือนเดิมครับ เข้านิ้วอีกเหมือนเดิม เอาขาข้างนี้คือว่าให้กำล่ะ นี่เรียบร้อยครับ เข้านิ้วครับพี่น้องผม เข้านิ้ว เหมือนเดิมโอ้ข้ามดากขึ้นหลายสะเพิ่นนี่ กุละข้ามลงมาหอดพี่พี่น้องผม โอ้หูดังกลจึงปึงเลย เสียงใหญ่อยู่ครับเพิ่นนี่ อ่า หน้าตาสวยๆล่มๆครับลมแห้งๆเลยครับพี่น้องมือนี่พูละ ต้นยูคาที่ครับ ฟ้อนเกี่ยวกันอยู่ โอ้จมูกโต หน้าตากะคมดีแต่ว่ามันเป็นนกตัวหน่อยๆ อะ มันมันครับจังได้กับมันเต็มนึง มือนี่ พิเศษบ่บ่มี บ่ค่อยมีพิเศษเพิ่นนี่ เป็นนกลงเดียว คารมบางๆคารมนกป่าบางๆอ่ามันมันหนึ่งแต้มครับวันนี้ เอาพูนผุนเจ้าขนุนอยู่พุ่นพี่น้องผม คารมบางๆก็มีอยู่ครับคารมนกปลาก็ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ค่อยเฮ็ดค่อยอันนี้ไปคารมนกปลา นะครับ เจ้าขนุน มันๆหนึ่งแต้มวันนี้ เดี๋ยวบอกไก่เก็บนกก่อนครับ ครับผมพี่น้องมาเบิ่งเฉลยกันครับตัวบักใหญ่เลยครับพุ่นอ่ะกำเต็มมืออายะเลยพุ่นอ่ะพี่น้องผมเข่าเต็มท้องเต็มเนียงเลย ขาแข็งใหญ่ๆโตๆครับ ขาแข้งใหญ่ๆ จะมีขาปอกอยู่ครับ นี่ปอกซับ นี่ครับเพื่อนว่าขาปอก เป็นปอกขานะครับเป็นปอกขาแล้วก็เป็น นิ้วแตกเดี๋ยวว่าไก่จะเอาให้เบิ่งพี่น้อง โฟกัสบละกล้องผมนี่ ครับพี่น้องผม เบิ่งเจ็ดขาเพิ่นครับ เจ็ดขาเจ็ดแข้ง กับเสียงคู่เพิ่นกับเสียงไงเสียงคึกดีอยู่ครับพี่น้อง เสียงคู่เสียงไงดีอยู่ ก็เป็นตาอันนี้อยู่ดอกแต่ว่าค่าลมมันบางพี่น้องค่าลมน้อยๆค่าลมก็ธรรมดา ค่าลมก็มีอยู่ครับแต่ว่าก็ธรรมดา ส่วนมากก็อยากติดลงเดียว สวยๆครับมือนี้ แต่ว่าเป็นนกเสียงใหญ่เด้ครับพี่น้องนกเสียงใหญ่นกตัวนี้ ลายปีก็ธรรมดา ก็งามอยู่ แต่ว่าก็บ่งามพิเศษปานใด <laughs> เบิ่งไปเบิ่งมาก็งามอยู่เด้พี่น้องลายหลังก็งามงาม ลายหลังครับ ครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงลำลำรวยๆความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับว่าบอกไก่สิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังไปหาหยัง จังถ้าติดตามรับชมเด้อครับพี่น้องผม สวยๆครับ